ไฮไฮไฮวันนี้ก็อยู่ใน ROV ครับกับฮีโร่ตัวใหม่ครับ Edras หรือ Edras หลายๆคนเรียกกันครับฮีโร่ที่เล่นโคตรยากโคตรกาก ไม่รู้จะไปเล่นตำแหน่งไหนดีครับวันนี้ก็จะพามาดูกันครับว่าจะเล่นยังไงครับ หลังจากศึกษาหัวร้อนมาเป็นชาติๆเลย <laughs> วันนี้ก็จะพามาดูครับ มันจะต้องแบ่งเป็น2 part ครับหรือ3ก็ไม่รู้เพราะว่าแต่ละร่างมันจะไปในสายหนึ่งเลยครับแล้วก็ ไอ Challenger แนะนำครับก็คือเป็นโดรนครับอย่างอื่นไม่เหมาะเลยครับเพราะว่า เวล1ถึงเวล4นี่ยากมากครับเหนื่อยครับถ้าไม่มีโดรนนี่ยืนไม่ได้ครับ โอเคครับไปดูในตัวเกมกันดีกว่าครับนี่ครับมาถึงแล้วครับ
Chimpanzini Bananini.
จิมแพนซีนี่นี่ครับต้องเอาโดรนมาอย่างเดียวครับ ไปผิดเลนนะ ปล่อยโดรนไปช่วย carry เฉยความจริงต้องปล่อยโดรนช่วยเลนตัวเองครับเพื่อจะเคลียร์ creep เร็วขึ้นเลเวล4ให้เร็วครับ
การกลับมาเดินบนโลกนี้อีกครั้งช่างคุ้นเคยเหลือเกิน
อนาถมากครับเร็วแรกๆแล้วนี่ครับเกมนี้สุดยอดเกมนี้จะสุดยอดเมื่อมีคนอยู่ ไม่มี roam ครับสุดยอดไหมครับ เป็นวอลขาด roam ครับโคตรเท่ first blood ด้วยแอคเลยแอคเลย re-rank ก็อย่างนี้แหละครับพี่ ช่วงแรกก็จะต้องเคลียร์ creep ครับ เจียมเจียมไปในเลนครับ
ข้าจะยืนหยัดในสิ่งที่ข้าเลือก
เล่นยากมาก
ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร
อาจจะต้อง nerf ต้องปรับกว่านี้ไม่ใช่ nerf <laughs> ถ้า nerf ยิ่งหนักเลย skill หนึ่งก็ เป็นสไลด์ครับ up 2ครับนำเป็นคลื่นดาบเคลียร์ creep safe safe หน่อยครับต้นเกมระวังโดนปิดดู
การกลับมาเดินบนโลกนี้อีกครั้ง
map ให้ดีครับ
ช่างคุ้นเคยเหลือเกิน
ป่าเขาจะมาเติมหรือเปล่าครับถ้ายืน off เอาโดรนออกมาครับนี่เราจะได้ทั้งเกราะได้ทั้งเคลียร์ creep ไวครับ เวลเราจะนำกว่า ไม่ว่าเจอตัวไหนครับ ตอนนี้ยังชนได้ไม่เกือบทุกตัวครับ <laughs> ไม่เกือบทุกตัว <laughs> ไม่เลยสักตัว ช่วงแรกก็จะแจกหน่อยครับเล่นยากมาก ใจเย็นๆครับใจเย็นอย่างเดียวเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงข้างพุ่ม โมทอสครับจะง่ายหน่อยเจอโมทอสทาร่าอะไรพวกนี้จะง่าย อดทนให้4ครับ
เมื่อเทียบกับศัตรูในอดีต
4 แล้วก็ยังไม่เก่งต้องรอของอีกสัก2ชิ้นครับ
พวกเจ้าช่างง่าย
<laughs> save ไปครับต้นเกมอาจจะน่าเบื่อนิดนึงครับ
เชิญหน้า
พอ 4แล้วก็เริ่ม
ความพิโรธ
up 1นำครับเพื่อจะวิ่งเร็วครับโอ้มี dark บูและมีประเด็น
การเติบโต จะทำลายทุก
2-1 double ยก 2-1 สู้ไม่ไหวแน่ครับเพราะต้นเกมไม่มีของ damage เบามากเบื่อ ไม่เป็นไรครับ ได้ buff มังกรมาช่วย นี่เราจะเริ่มแอคได้นิดนึง ก็จะแจกหน่อยครับช่วงแรกก็จะ อันตราย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แก่นแท้
ไม่ได้ครับไม่ทันแล้ว
นิรันดร์และไม่มีสิ้นสุด
โลมไม่ค่อยเช็ค เป็นโซโล่เป็นนี้ครับโลมไม่ค่อยเช็ค แล้วก็โดนกดประจำมาแล้วครับทิ้งมาเลยแล้วก็
หยุดต่อต้าน
กด1 วิ่งครับ
แล้วเจ้าจะเห็น
1เต็ม2จะไวมากประมาณนี้ อันติยกพื้นธรรมดานี่ครับอันตราย
ความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
น่าจะไม่รอดโมทอสนี่ครับโดนปิดเรียบร้อย วิ่งเร็วฟื้นพลังครับ ร่างมืดจะเล่นง่ายกว่าร่างสว่าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ร่างสว่างเล่นยากมากต้อง มันติดลำ <laughs> เล่นร่างนี้ก่อนนะสำหรับคนหัดเล่นเดี๋ยวค่อยมาปรับเดี๋ยวจะพยายาม ไปลองศึกษาดูครับร่างอีกร่างหนึ่งครับ
ตราบที่มีชีวิต
light mode
ย่อมมีค่า
light mode กับ dark mode หายหมดเลย ป่ามันไม่โผล่เลยวะ ออกแล้วเหรอเรียวมะ
การกลืนกิน
ดูครับอยู่ครับ
คือความปรารถนาแห่งความมืด
แอกได้ ซ่าได้ครับเนี่ยเต็มจะตีเร็วมาก แต่ตีเบามาก
อย่างคือจุดกำเนิดแห่งความขัดแย้ง
<laughs> ตีป้อมครับตีป้อมตีป้อมอันนี้ ตีป้อมพอๆคิวกอเลยนะทำไปเล่นเลย เอาละครับเรียบร้อยบวกกันยับเลย โดนช่วยได้เยอะมีเกาะมีอะไร รอครับรอ skill
หยุดต่อต้านแล้วความมืด
เขารู้เขารู้
จะทำลายทุกสิ่ง
เป็นมวยครับช่วงนี้ตึงๆเยอะ พวกรีแรงมาตึงๆเยอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
การ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นาแห่งความ
ใจเย็นๆครับ
ที่ไม่รู้จบ
เก็บตังค์มันครับใจเย็นครับรอของ
กล้าขัดขวางข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะ
มีคนเอาโดรนมาด้วยฝั่งนู้น
ความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
อย่าให้ skill หนึ่งว่างครับ
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
กดวิ่งไปเรื่อยๆครับมัน cooldown เร็ว แล้วเวลา fight ค่อยใช้อีกทีหนึ่ง มันจะไม่ติด stun ไม่ติดสถานะ กดเลนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ต้องใจเย็นครับรอของอย่างเดียว
กวาดล้างความโกลาหลเผยความจริงที่ซ่อนในความ
สลับไปเงี้ยครับ
ถอย
เคลียร์เลน วิ่งไปวิ่งมาสลับไปครับบวกตอดนิดหน่อยมี ulti ก็บวก
การกลืน จะทำลายทุกสิ่ง
ร่างนี้ไม่ควรใช้เด็ดขาด <laughs> โคตร ติดลำเพราะว่าเราออกเป็นกึ่งแท้งครับ
ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
damage จะเบา อันนี้ต้องออกคีทางล่างเนี้ย ของไปนานแนวคี 300 อย่างนี้โคตรกาก
ไม่มีใครเร็วกว่า ดาบแห่งแสงโจมตี
เปลี่ยนทันทีครับเปลี่ยนคืนครับ มาเคลียร์ creep ได้อยู่เอามาเคลียร์ creep ได้อยู่ใจเย็น ใจเย็นเติบ อาจจะไม่ค่อยหวือหวาช่วงแรกเอาละครับได้ดาบสายฟ้ามาแล้วครับ
ความ
บวกได้ บวกได้ บวกได้ครับ
ผู้ใดกล้า
บวกได้นะบวกได้นะบวกได้นะเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม ปเปิดครับ รอก่อน cooldown มันเยอะน่าเบื่ออย่างเดียว cooldown มันเยอะ
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
เอา dark ได้ไหมเนี่ย เกลียดตรงนี้แหละนี่กดผิดนะเนี่ย <laughs> skill
แสงและเงา
ulti แม่งอยู่ใกล้กับ
คือวัฏจักรนิรันดร์
เปลี่ยนร่างเนี่ยโคตรเบื่อ เอาออกไปห่างๆได้ไหม
สิ่งที่ซ่อนใน
หลาย fight ที่เสียเปรียบเพราะนี่แหละ อ๋อเชอรี่แทะป้อมไปแล้ว
กล้าขัดขวางข้าจะพบจุดจบ
ต้องมีเพื่อนที่ดีพอสมควรนะถ้าเพื่อนไม่รู้เรื่องก็เรียบร้อย เล่นตัวนี้
ตราบที่มีชีวิต
อ๋อครับ ในเวลาแทะป้อม ตีโคตรไว
เผชิญ
โอ้ยวีละเนี่ยไม่โดนสตันเห็นไหม กดหนึ่งวิ่งหนีได้ ถึงเราจะไม่เก่งแต่เราหนีเร็ว
กล้าขัดขวางข้า
เราจะเก่งประมาณเกือบ10 นาทีมั้ง ใจเย็นๆ
การกลืนกินคือความปรารถนาแห่ง
ร่างแตกแล้วเรามาบนโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย ตายไม่รอดหรอกวีล่า โดนสองสตันเป็นเรื่องอะไรล่ะ โอ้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 เบรเรียวมาแอกเลยไอ้หนวด
ซับพลัง
ไอ้หน้าหนวด
เพื่อสร้างสิ่งใหม่
ใกล้จะได้เฉิดฉายแล้วต้องได้คอนสโลมาหน่อยจะเฉิดฉาย <laughs> หล่อนอีกกี้ตาย
แก่นแท้แห่ง
ไปดีกว่าทำเลนดีกว่า
นิรันดร์และ
ใจเย็น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องการเงิน ช่วงนี้ไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้ครับ ตัวก็ไม่ได้ OP ขนาดนั้น
ต่อต้านแล้ว
เคลียร์คีบไวครับเคลียร์คีบไว ไป
อย่าได้คิด
น่าจะได้กลางนะ
มิใช่
เรียบร้อยครับโอ้ยมันจะไปล็อกคนวิ่งดิ วิ่งสิพ่อหนุ่มรออะไรล่ะวิ่งสิไอ้หนุ่ม โอ้วิ่งไล่เลยนะเพื่อน วิ่งสิไอ้หนุ่มโอ้โหตายบอขาด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โลมตาย
ซับพลังทั้งหมดเพื่อสร้างสิ่งใหม่
โลมม้า เอาแล้ววิ่งแล้วรีเลือดเลยเลือดเต็มตลอดเวลาตัวที่เลือดเต็มง่ายครับ ดันป้อมเนี่ยโยกเอาดีเอาดีเอาไม่ละเอาไม่ละเพี้ยน วิ่งไล่ครับ
ซุปเปอร์
ไม่มีสโลว์ฆ่าไม่ได้
ไปแล้ว
น่าจะฆ่าไม่ได้
ความมืด
ไล่อย่างเดียว รอค้อนก่อนใจเย็น เลือดเต็ม ดูดเลือด เพื่อนไม่เอา dark มาเหรอเพื่อนโอ้โหมาอีกโอ้ โหเห็นเราท้อเลยเยอะจัด
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โดนช่วยได้นี่แหละ โอ้โหสามตัว สามตัวบน มาเป็นไรแล้ว
Holy Dragon has
เรียบร้อยเทลลี่เอา
เพื่อสร้างสิ่ง
object ให้ครับนาคอสไม่มีเวลา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใจเย็นใจเย็น บวกกันใหญ่เลยได้แล้วครับคอน slow นี่เราจะเริ่มเฉิดฉายแล้ว key item ของเรามาแล้ว สำหรับร่างนี้นะมาครับกีล่าครับ กดหนึ่งวิ่งไล่เลยครับ วิ่งเร็ว ไล่ครับไล่ คอนแล้วไม่กลัวแล้วมีคอนแล้วไม่กลัวแล้ว
ถูกโจมตี
นี่ครับ key item คือค้อนครับสำหรับร่างนี้ ค้อน slow
ที่ไม่รู้จบ
เราจะเริ่มฆ่าคนได้เมื่อมีค้อนนี่แหละ รอไม่มีใครมา
แล้วเจ้าจึงเห็นความ
วิ่งครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วิ่งเอา stack
Your team has destroyed a tower.
นี่
เบื้องหลังเสาหลักแห่งวิญญาณ
โดนแล้วก็วิ่งกลับ ไปฆ่าเรียวมะได้ไหมเนี่ย
ความขัดแย้งทั้งปวง
จะเอ๋อู้ดอเรียแม่งดักว่ะดอเรียแม่งเช็คดีม้าเราแม่งไล่ฆ่าอย่างเดียวม้าบ้าคลั่ง โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียวมะ ได้ไหมเนี่ย ไม่ทันนะ
Been destroyed.
เคลียร์คีย์ก่อนแล้วกัน
จะพบจุดจบ
รอ cooldown มาแล้ว
การ
มาเรียวมะ แทงไม่ได้ครับแทงไม่ได้แทงไม่ได้โดนยกตาย เรียบร้อย มาครับเฉิดฉายแล้วเนี่ยช่วงเวลาของเราเข้านาทีที่10นี่ช่วงเวลาของเรา
An ally has been defeated.
เพื่อนอย่าบวกมั่วครับอย่าบวกมั่วใจเย็น กด stack จนเต็มแล้วเพื่อจะตีป้อม
ถอย
บวกไม่หยุดเลย
เสาหลักแห่ง
ใจเย็น
คือจุดกำเนิดแห่ง
An ally has been defeated.
ป้อมดีกว่าโอ้เราเลียกับแวน
An enemy has been defeated.
ยกเลยเรียบร้อยแวนโดนดัก ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยโอ้ยติดหินโอ้โหโมทอสมาไปแล้ว ไม่มีหนึ่ง คำนวณ skill ดีๆครับเลี้ยง skill ดีๆใจเย็นๆเอาละมาแล้ว มันจะได้บนนะ มีโดนด้วยโดนสร้างเกาะทำให้เราถึกขึ้นนะ ลูกตีป้อมอย่างไวนี่แหละ
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไป แต่แม่ง delay ตรงนี้แหละตรง ulti มัน delay เนี่ยแหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
วิ่งตลอดเวลา
โจมตี
Your tower has been destroyed.
เพื่อ reset cooldown
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยเรียวมาไอ้หนวด พี่นวดเรียบร้อยพี่นวด นี่ได้เปรียบครับเพื่อนก็จะ
แล้วเจ้าจึงเห็น
ชอบแยก ชอบแจกเอาว่าเอามันได้นี่วะ <laughs> อีกกี้ได้นี่วะงั้นขอแล้วกันนะ แวนน่ากินโอ้ยโมทอสไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้อย่าเข้านะใครพุ่งเข้าไปที่ตายนะ ไอ้เธอใจเย็น เอาบวกเฉยหน้าคอสเบื่อเบื่อ โอ้ยแวนมันซอยเบื่อ
ทำลายทุกสิ่ง
โอ้ ดีเลือดกันไม่ไหวแล้วปล่อยโดนแล้ววิ่งแล้ว
ถอย
นะครับทำไปทำเลนไปแล้วก็วิ่งครับ
หยุดต่อต้านแล้วเจ้าจะเห็น
เข้าฉาบฉวยได้
เผชิญหน้า
รอของ
ความเวิ้งว้าง
ลืมไปโอ้โห
ความกลัว
เรียบร้อยม้าตาย ตายกันหมดนะเนี่ย
An ally has been defeated.
จะแพ้ ไหมนะ โอ้
An enemy has been defeated.
บวกกันไม่หยุดเลย
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
รอหน่อยรอ timing หน่อยครับ
อย่าได้คิดว่า ความมืด จะทำลายทุกสิ่ง
ก็ประมาณนี้ครับวิธีเล่น ที่วิจัยมาแล้ว <laughs> หัวร้อนมากๆเลยกว่าจะได้ เซเทมก็เป็นชิ้นแรกก็เป็นดาบสายฟ้า
ตราบที่มีชีวิต
รองเท้าแล้วก็ดาบสายฟ้ารองเท้าตามสถานการณ์
ย่อม หยุดต่อ
มีคนหลงครับเรียบร้อยครับ
ความเวิ้งว้างเบไรซึ่งความกลัว
ไม่ควรจบลงแบบนี้
ไม่ควรจบลงแบบนี้เลยนี่แหละเดินไม่รู้เรื่องไง
การกลืน ความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้
เอาละครับน่าจะโดนเราก็น่าจะโดนดักมากแหละ <laughs> พวกหายหมดเลยโคตรน่ากลัว
ข้าจะพบจุดจบ
ปล่อยโดนครับตามสูตร เทลลี่เอาโว้ยเห็นคนมีคนหนึ่งคน วีล่าวิ่งตูดบานไปเลยครับ
พังความกลัว เผยความจริงที่ซ่อนในความ
ยังไม่ชนะนะใจเย็นนะ
พลัง
ฟิกได้นะ
ต้านสิ่ง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กล้าขัดขวางข้า
เกมนี้เพื่อนทำดีพอสมควรครับทำให้เรา
จะพบ
มีสเปซเล่นเอาละดาบแดงมาแล้ว ทีเนี้ย แวนจะตายอย่างรวดเร็วหรือเปล่า <laughs> ร่างนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เน้น
เบื้องหลังเสาหลักแห่ง
นัวไฟ
จะเป็นความเผชิญหน้า
โอ้ใครมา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 โอ้โห
ความเวิ้งว้างเบเร
Shut down.
ชื่อแรงจังวะ
An enemy has been defeated.
เรียวมะแน่เลย โอ้หมาตาย
An ally has been defeated.
ครับเรียบร้อยฮะ นครดักอะไรวะเนี่ย นครเพื่อนดักอะไร ดักอะไร ทำไร ตัวไฟไม่ค่อยได้เปรียบมีแต่ตัวบางๆ เราก่อเกิดครับ โอ้นำขนาดนี้ถ้าแพ้นี่แย่เลยนะเนี่ย เงินเท่าไหร่วะเนี่ย 9,800 เอ้าทำไมนาคอนเงินน้อยกว่าเรา <laughs> ดักโมทอสเลยนะนาคอส
Shut down.
เรียบร้อยโดนปิดนะเทลลี่เอือ
แท้แห่งพลัง นิ่ง และไม่มีสิ้นสุด
ตายนะ ปล่อยโดนแล้วก็
หยุดต่อต้าน
เคลียร์โดนฝั่งตรงข้าม
เจ้าจะเห็นความ
ก็เคลียร์ ดันสูงไว้ใจเย็นโอ้โหแวน
ตราบที่มีชีวิต
ไม่
ย่อมมีค่า
มีหนึ่ง กดใช้วิ่งไปแล้ว
จงเป็นพลังให้ข้า
ไม่มีหายหมดเลย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ dark ว่ะ
ถอย
Infinite Slayer โอ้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 โดนผลักโดนผลักโดนผลักป้อมป้อม
Enemy double
เรือแล้วเข้าอย่างนั้นเรืออย่าตามมาเรือได้ป้อมแต่ว่าลาก่อน
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้โหเหลืออีกกี้ อีกกี้รอดไหมโอ้โหแพ้ตายตายหมดเลยแพ้
ถอย
หมดตีครับพี่โดนบุกยาว26 24วิโอ้โห แพ้ได้เลยนะเนี่ยทำไม่เล่นไหม โอเคแพ้แล้วมั้งนี่
ถูกโจมตี
โอ้โหแหวนแม่งซอย เหลือ รถแม่งเหลือ ไม่น่ารอด7วิเทลี่4วิทันไหมเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมาแล้ว
นิรันดร์และไม่มีสิ้นสุด
ของฟูของฟูเดี๋ยวเคลียร์ไอ้นี่ก่อนเคลียร์ไอ้ตัวนี้ไปก่อน
ของเรา
ตายไปแล้วหนึ่ง ยามะตาย
ความเวิ้งว้างเดรัจ
เคลียร์โดนก่อนใจเย็นเพื่อนเคลียร์โอ้โหบวกกันไม่หยุดเลย เอาละเอาละมาละซอยเราจะซอยเราจะซอย
You have defeated an
ชนะได้เลยเนี่ย
Double kill.
เหลืออะไรวีล่า วีล่าไม่ยอมมาบุกมารวมนั่นไงดันคีบอยู่ตามสูตรโซโล่ เอา dark ไหมเอา dark ไหมเอา dark ไหม
การกลืนกิน
โอ้โหตีไม่เข้าเลย หนัก
จะทำลายทุก
แพ้เลยครับ ไม่รีบจบนะ
ความพิโรธแห่งความมืด
ตีไม่เข้าอ่ะ
การกลืนกิน
ติด curse
ความงดงาม
รีเลือดที่90มันตบทิ้งกับตาย
Team has destroyed a tower.
น่าจะจบแล้วเพื่อนน่าจะจบแล้วไปดีกว่า
ต่อต้านแล้วเจ้าจะเห็นความ
โอเคครับก็น่าจะจบแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีเล่น Edras ร่างมืด Dark Mode ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปถ้ามีวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม